วิดีโอสอนภาษาอังกฤษฟรีสำหรับเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง โดยเว็บไซต์เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรี tonamorn.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆด้วยนะครับ 10 ประโยคที่จะทำให้ภาษาอังกฤษของคุณดูดีขึ้น สำหรับประโยคภาษาอังกฤษบางประโยค เราอาจจะคิดว่าพูดได้ สื่อสารได้ คนฟังเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะบอก ซึ่งนั่นก็อาจจะจริง แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเนี่ยเลือกใช้คำพูดที่คนฟังจะรู้สึกดีกว่าเมื่อได้ยินแบบนั้น หรือว่าไม่เป็นการทำร้ายจิตใจสำหรับในบางสถานการณ์ และที่สำคัญมันทำให้เราดูดี ดูเก่งอังกฤษขึ้นอีกเยอะเลยล่ะครับ ลองมาดูตัวอย่างจากประโยคแนะนำสำหรับวิดีโอนี้ 10 ประโยคที่คุ้นเคย แต่เราจะมาทำให้ดูดีขึ้น ประโยคแรก เวลาเราต้องการอะไร เราจะไม่พูดว่า I want แต่เราจะพูดว่า I would like หรือพูดย่อสั้นๆ รวบเสียงก็จะออกเสียงว่า I'd like I'd like อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราต้องการแฮมเบอร์เกอร์อีกสักชิ้นหนึ่ง เราจะไม่บอกว่า I want another hamburger I want another hamburger แต่เราจะพูดว่า I'd like another hamburger I'd like another hamburger หรือถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะฮะว่าเขาพูดว่าอะไรหรือฟังไม่ทัน เราจะไม่พูดว่า what มันห้วนเกินไปนะครับ แล้วเขาอาจจะตกใจด้วยนะว่า เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่พอใจอะไรหรือเปล่า เราอาจจะพูดกับเขาดีๆ โดยใช้ประโยคที่ว่า Could you repeat that please? Could you repeat that please? Could you repeat that please? หรือถ้าเกิดว่า เราว่าเขาเนี่ยพูดออกมาไม่ถูกต้องคิดออกมาไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ เราจะไม่บอกว่า you are wrong you are wrong นะครับ มันดูแรงเกินไปที่เราจะบอกว่าคุณผิดนะครับ แต่เราจะบอกว่า I think you might be mistaken. I think you might be mistaken. Mistaken ตัวนี้เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าซึ่งเข้าใจผิด เราจะไม่บอกว่าคุณผิด แต่เราบอกว่าฉันคิดว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่ามันมีวลีที่เราบอกว่า might be mistaken ฉันว่าคุณอาจจะเข้าใจผิด หรือถ้าเกิดเราอยากจะถามว่า เอ้ย ห้องน้ำอยู่ไหน เราก็จะไม่พูดว่า Hey, where's the bathroom?
นะครับ เราจะไม่ใช้อย่างแรกเลยคือ hey นะครับ เราจะใช้คำที่สุภาพขึ้นมาคือคำว่า excuse me excuse me นะครับ แล้วเราจะไม่ขึ้นต้นประโยคด้วยว่า where is นะครับมาเลยนะครับ เราสามารถที่จะทำให้มันดูดีขึ้นได้ โดยการเปลี่ยนเป็นวลีนะครับ ขึ้นมาว่า Could you tell me where Could you tell me where นะครับ อย่างเช่นอันนี้เราต้องการถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน เราก็พูดว่า Excuse me, could you tell me where the bathroom is? Excuse me, could you tell me where the bathroom is? นะครับ ขอประทานโทษช่วยบอกหน่อยนะครับว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน หรือถ้าเกิดว่ามีคนมาทักเรานะครับ แต่เราจำไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หรือว่าเขามาติดต่อใครสักคนหนึ่ง แล้วเราอยากรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใคร เราจะไม่ถามว่า who are you นะครับ มันดูเหมือนแฝงความไม่พอใจนะครับก้าวร้าวนิดๆนะ เราก็พูดให้มันดูดีขึ้น โดยขึ้นต้นประโยคว่า May I have your name หรือ Could I ask your name นะครับ หรือว่า Could I have your name ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าขอทราบชื่อหน่อยนะ ขอรู้ชื่อหน่อย ว่าคุณชื่ออะไรเหรอ นะครับ แทนที่จะถามว่าคุณเป็นใครอะนะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะยืมสิ่งของเอาอย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยสมมุติว่าจ่ายเงินนะกำลังจะเซ็นบัตรเครดิต แล้วเราเนี่ยต้องการขอปากกานะครับ ขอยืมถ้าเกิดว่าเราจะพูดว่า Can I borrow your pen นะครับ Can I นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะทำให้มันสุภาพขึ้นแบบง่ายที่สุดเลยคือ เปลี่ยนจาก can I เป็น could I แค่นี้ก็ดูดีขึ้นแล้วครับ ดูสุภาพขึ้นโดยการถามว่า Could I borrow your pen? Could I borrow your pen? ฉันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะยืมนั่นแหละครับ แต่เราไม่พูดว่าขอยืมนะฮะ อยู่ๆบางทีอาจจะแบบติดนิสัยนะโพล่งพูดขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นความสนิทกันกับเพื่อนเนี่ยก็สามารถพูดได้นะ I need a pencil เอ้ยฉันอยากได้ดินสอสักแท่งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดให้มันสุภาพขึ้นนะฮะ เราก็พูดได้ว่า Would you lend me a pencil, please? Would you lend me a pencil, please? นะครับ lend ตัวนี้นะครับ แปลว่าให้ยืม ก็คือ คุณให้ฉันยืมดินสอหน่อยจะได้ไหม ได้โปรดเถิดนะ คุณช่วยให้ฉันเนี่ยยืมดินสอของคุณหน่อยนะ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเรียกใคร เราจะไม่พูดว่า come here นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้สนิทกันนะ เราก็จะใช้คำที่สุภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น Could you come here? คุณช่วยมาที่นี่หน่อยได้ไหมนะฮะ คุณสามารถมาตรงนี้หน่อยได้ไหม Could you come here? Could you come here? นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขอนามบัตรเขา ประโยคนะครับ เรามักจะชินกับการขึ้นต้นประโยคว่า Do you have แล้วก็ถามเขาว่ามีอะไรสักอย่างนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้นามบัตรเขา เราก็อาจจะถามว่าคุณมีนามบัตรไหม อาจจะคุ้นกับประโยคที่บอกว่า Do you have a business card? แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำให้มันสุภาพมากยิ่งขึ้น เราสามารถถามโดยขึ้นต้นประโยคว่า Do you mind if I take คุณจะว่าอะไรไหม คุณจะรังเกียจหรือเปล่า ถ้าฉันจะเอา your business card? Do you mind if I take your business card? คุณจะว่าอะไรเปล่า รังเกียจไหม ถ้าเกิดว่าฉันจะขอนามบัตรของคุณ หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับกำลังยุ่งอยู่ แล้วแบบว่าอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม Leave me alone อันนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจ ดูก้าวร้าวนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่ได้สนิทนะครับ ไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่เราจะพูดได้จริงๆ เนี่ย ก็เปลี่ยนประโยคดีกว่านะครับ ลองดูสำหรับประโยคนี้ ถ้าต้องการจะพูดจริงๆ เราอาจจะพูดว่า Sorry, I'm a bit busy right now. Sorry เสียใจด้วยนะฮะ ขอโทษที I'm a bit busy right now. ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่นิดหน่อย อันนี้ไม่ได้เป็นการบอกว่า เออแบบ ไปไหนก็ไปไปให้ฉันอยู่คนเดียวนะ ฉันจะอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งนะครับ นะ เป็นการบอกอ้อมๆว่าแบบโทษทีนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันยุ่งอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการบอกเปรยๆแล้วแหละว่า ให้ฉันอยู่คนเดียวก่อนนะ อย่าเพิ่งมายุ่ง
ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ต้องเข้ามาฟังบ่อยๆนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆ และสามารถเรียนภาษาอังกฤษฟรี ทุกระดับที่เว็บไซต์ tonamorn.com